สวัสดีครับตอนนี้ลุงตู่อยู่ที่ซอย5สวงสุวรรณครับ ฝนตกตั้งแต่บ่ายน้ำท่วมตอนนี้ก็5:30แล้วน้ำยังไม่ลดเลยครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ลดเลยครับผมโอ้ยไหล น้ำเยอะมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าโรงงานเนาะ หน้าโรงงานครับ ตกทีไรท่วมทุกทีเลยครับ ตรงนี้เป็นหน้าโรงงานลุงตู่เนาะ ท่วมเยอะมากเลยครับ ซอย5สวงสุวรรณครับอมตะนครซิตี้ชลบุรี ตกตั้งแต่บ่ายแล้วครับ ฝนก็หยุดไปตั้งแต่ บ่ายๆนะ ตอนนี้น้ำยังไม่ลดเลย เส้นนี้ก็เป็นเส้นอยู่โรงงานลุงตู่นะครับรถผ่านไปผ่านมาตอนนี้ลุงตู่ก็ยังไม่ได้เวลาเลิกงานเลย รถเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะเยอะกว่านี้เนาะ ก็มาเข้ากะกลางคืนด้วยครับ เข้ากะกลางคืนรถก็จะเยอะมากเลย น้ำยังไม่ลงเลยนะครับเนี่ย ลุงตู่ก็เลิกประมาณ1 ทุ่มเลิกงาน1 ทุ่มครับ ซอย5สวงสุวรรณอมตะนครครับอมตะนครหรือว่าอมตะซิตี้ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงหน่อยๆแล้วครับ ตกมาไม่นานเลยพักเดียว ตรงนี้ก็เป็นโรงงานลุงตู่ครับ แถวหน้าโรงงานลุงตู่ครับ ยาวเลยเนาะน้ำท่วมยาวเลยครับ โอ้ตอนมันจะลงตอนไหนยังไม่รู้เลยครับเนี่ย เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลย ทุกครั้งที่ฝนตกลงมาน้ำก็จะท่วมครับ น้ำก็จะท่วมนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูชมคลิปยาวๆไปเลยครับ ชมคลิปยาวๆกันไปเลย รถใหญ่ก็วิ่งครับรถเล็กก็จะวิ่งยากหน่อย รถเล็กก็จะอันตรายเนาะบางทีน้ำมันก็จะลึก เป็นรถใหญ่ก็จะวิ่งมาก็ อันตรายครับ ใช้ถนนก็ระวังกันด้วยนะครับผมรถใหญ่เนาะ เยอะมากเลยลุงตู่เลิกงาน1 ทุ่มนี่จะไหวไหมเนาะ จนไปถึงโรงงานคอนเกตเลยครับถนนเส้นนี้ถึงโรงงานคอนเกตข้างซ้ายมือก็ถึงโรงงานคอนเกตครับ ทางขวามือลุงตู่ก็จะเป็นไฟแดง พอเป็นไฟแดงนะครับเนาะ เป็นไฟแดงครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ ท่วมประจำครับที่นี่ครับท่วมประจำซอย5สวงสุวรรณครับอมตะซิตี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้โรงงานลุงตู่ก็จะเลิกกันแล้วครับ โรงงานก็จะเลิกกันน้ำท่วมเยอะมากเลยอ่ะ ท่วมเยอะมากเลยตอนเย็นจะไปยังไงเนาะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับผม